โจพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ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 สาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เกินนะเกินนะเกินไปแล้วนะ
หรือมันลงเบิกมันเบิกลงเบิกค่าสัญญากรรมยังอ่ะพี่
ตังยอดมันตรงไม่วันที่ยี่สิบเอ็ดนู่น
แล้วเองทำอะไรต่อเกลเดี๋ยวลุงจะไป
เออ
ลุงจะไปลุยต่อแล้ว
หนูอยากดู
พี่มารีเช็คย้อนหลัง
ไม่ได้ดู
ยอดมันไม่ตรงไงแต่มารีเช็คย้อนหลังอีกทีนึง
แล้วเออว่ะ
ดูดับโดนดื้อแล้ว
ก็เลยว่า
แต่แก๊งมึงก็ไอ้นี่นะ
ไม่เจอว่ะไม่รู้
แก๊งมึงก็ประสบปัญหาใช่ไหม
และหนูทำเด็ก
อืมมีหลาน เหมือนมีหนี้มึงเรียกอะไร
ขอบคุณไม่ต่อแล้วดันหนึ่งหนึ่งห้าห้าน้ำยุง
เก็บไว้
ขอบคุณน้ำยาโฮหนูมีตังไปซื้อเด็กละ
ซื้อเด็ก
ใช่นอนตังไปซื้อเด็กไอ้ดู
อืมสมแล้วที่เป็นหลานลุง
หนูก็ไม่มีแบบตัง
เออพี่พี่บูมีตังค์พี่บูมีตังค์
ที่หรอพี่บู
อุ้ยเนี่ยพี่บูดูดิพี่บูหล่อขึ้นไหม
พี่บู มาดูด้วยกับ
มันแกงไม่อยู่มันถอดจิตมันถอดจิตแต่นี่นี่พี่ลิลลี่ไงพี่ลิลลี่พี่ลิลลี่สลิม
พี่ลิลลี่มาดังให้หมู
นี่บอกให้มาส่งตอนเก้าโมงแล้วพี่สำ
เปล่าอะไรคะ
ห้าห้านะ
อ๋อรอพี่สำนักเข้าเวร
รักหนูเท่าไหร่
ให้หมดตัวเลยให้หมด
มีคนมาส่ง
ได้พันสอง
เรามีงานเนี่ยตอนเช้าไม่ค่อย
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
มีงาน
เกี่ยวมานี่อันนี้คือป้า
แต่เหมือนทำทำห้าหมื่นดอก
อันนี้คือป้าป้านี่นี่เห็นไหมเห็นไหมที่ใส่ผ้าเหมือนเอง
ผมไม่เจอจริงพี่เลยมาถามเออพี่เลยมาถาม
อันนี้เรียกว่าป้าแท็กโอมากาเสะกาแฟร้านลับ
ว่ามันมันแสนหนึ่งกลมๆมันนึกไม่ออกจริงว่าจะเป็นค่าอะไรเงี้ย
อีกห้าคนนอกจาก
อีแก่ชงกาแฟ
มันตัวหน่องอยู่ข้างหน้า
แตกชงกาแฟ อยู่ไหนคาเฟ่
ต้องถามพี่ไห่เดี๋ยวลองคุยกับ
หนึ่งหนึ่งห้าห้า
เดี๋ยวลองนึก
เพราะพี่มาร์คบัญชีวันนี้เอาไว้หลายวันแล้วแหละแต่ว่า
ส่วนนี้คือผัว
คิดว่าแบบน่าจะเป็นลากค่าหัวแต่ก็เลยยังไม่มีเวลามานั่งถามไงเพราะมันยุ่ง
ปัญหาคืออะไรรู้ไหมเกลเขาอยู่บ้านเดียวกัน
โอ้อยู่บ้านเดียวกันเหรอ
แต่ว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันก็คือเอาง่ายเลยคือผัวไม่เอาแหละ
ทำไม
อยู่คนละชั้น
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเหี่ยว
หนึ่งหนึ่งห้าห้านะ
ไม่มีเลยต้องไปกดอะดิ
โอ้ไปโดดมาเลยไปโดดเลย
อันนี้อันนี้นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้รวยมากเกลคนนี้ชื่อพี่อ้วก
พี่ด้วก
ใช่ครับ
ชื่อพี่อ้วก
ชื่อสำรอก
ขอมานอนหนึ่งหนึ่งห้าห้า
รวยอะไรนะ
พี่อ้วกรวยพี่อ้วกรวย
รวยครับนะ ให้คนอื่นยืมเป็นล้านสองล้านเลยครับนะจริง
เขาชื่อความจริงเขาชื่อ
เร็วๆเขาให้ตะโบแล้วนะ
เขาชื่อพี่สำลักนะแต่คนที่นี่เรียกว่าพี่อ้วก
พี่อ้วกเร็ว
โอ้เร่งซะด้วย
ๆมาเลยหนึ่งหนึ่ง
ร้องเพลงให้ฟังก่อนสักเพลงหนึ่งอะร้องเพลงให้ฟังก่อน
เอาเพลงอะไร
เพลงที่คิดว่าแบบว่าร้องได้ดีที่สุดให้พี่ฟังสักเพลงหนึ่งเดี๋ยวให้
เป็นเพลงที่มีจุ๊บเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 พอพอ
เอ่อ
จัดเป็นหนึ่งซิงเกิล
แตมโมโอแตมโมโอแตมโมแตมโมแตมโมโอโอแตมโมโตโตโตวะวะฮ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 ะโอถูกจ้าอะฮะฮิแตมโมจิตตาบ้าบ้าฮะฮะแตมโมจิตตาบ้าบ้าฮะพาดูฮันไหนเนื้อแต่จะว่าวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพง
โอ้โหชอบตรงลูกคอนี่แหละเด็กกดให้
ลูกคอยี่สิบชั้น
หนึ่งหนึ่งห้าห้าน้ำหนึ่งหนึ่งห้าห้าลุงเป็นแนลูกคอหนู
สุดยอดสุดยอดแต่พี่สำลักให้เยอะแน่
โอ้แสนหนึ่ง
อยู่ข้างนอกเรียกว่าพี่สำลักนะแต่ว่าอยู่นี่เรียกว่าพี่อ้วกเข้าใจไหม
อะไรนะหนึ่งหนึ่งห้าห้า
หนึ่งหนึ่งห้าห้า
เอาไปก่อน
โอ้ยร้องจนเจ็บคอได้ห้าพันลุงดูดิ
ให้ห้าหมื่นบอกห้าพัน
ไม่คุ้มเลยเหรอเราปกติคนอื่นเพลงนึงก็ห้าหมื่นแล้วนะ
อ่าไม่เป็นไรต่อไปต่อไปคนนี้คนนี้คนนี้คือพี่จง
พี่จง
พี่จงเขาพี่จงโอ
พี่จงโอจง
รู้จักไหมนักแข่งวาโลแรนต์ชื่อจอห์นโอเซนอ่ะอันนี้คือพี่จงโอไมคอน
เพราะว่าเขาขู่แน่เลยใช่ไหม
ใช่คนนี้เขาคือพี่จงโอไมคอน
พี่จงโดไมทอน
คือเขาเป็นโควิด
หนึ่งหนึ่งห้าห้าน้ำหนึ่งหนึ่งห้าห้าอันนี้หายยังอ่ะ
หายแล้วครับ
อ๋อเปน้ำหนึ่งหนึ่งห้าห้า
หนึ่งหนึ่งห้าห้ารู้ชะตาแล้วสิหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้าห้า
อ๋อ
ขอบคุณนะ
ก่อนหน้านี้บาดเจ็บมาเยอะ
คนนี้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 ชื่อพี่บอ
พี่บอ
พี่บอเขาเป็นเด็กปั๊มพี่บอเขาเป็นเด็กปั๊ม
บอกเลยว่า
พี่บอ
ใช่ พี่บอเขาเป็นเด็กปั๊มปั๊มอะไรรู้ป่ะ
ปั๊มอะไร
ปั๊มกระสุน
ดิ้นแรงมากอันนี้
ทำไมอ่ะลุง
ปั๊มกระสุนจนบินไปแล้วรอบนึง
โดนจับทบหนึ่งไปทีหนึ่ง
รวยจริงรวยจริง
หนึ่งหนึ่งห้าห้า
เขาสามารถซื้อปืนได้อีกกระบอก
เองลองทวนเองลองทวนชื่อสิคนไหนชื่ออะไรบ้าง
พี่ปั๊ม
พี่อ้วกด้วยอ่ะ
แก่กาแฟ
อันนี้คุณ
ป้ากาแฟ
จุมป้า
ป้ากาแฟ
ป้ากาแฟ อันนี้ผัวป้า
อันนี้ใครวะ
อันนี้ใครหัวแดงเนี่ย
อันนี้
จงอะไรจงอะไร
จงจงอง
โออะไร
ต่อด้วยลูกต่อด้วยลูกอย่าอย่าอย่าหยุดแค่นั้น
โอไมคอน
จงโดไมทอน
ถูก แล้วแล้วแล้วป้าไอวาชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไร
ป้าห่วงยาง
ป้าหัวดาง
ใช่ป้าป้าไอวาชอบห่วงยาง
อ๋อแปลว่าลงน้ำไปต้องไม่จมใช่ไหมลุง
ถูกถูก
เพราะว่ามีหัวดาง
แล้วก็นู่นนู่นพี่ลิลลี่
พี่ลิลลี่
ลิลลี่ลิม
ลิลลี่
เป็นคนจีนเป็นคนจีนลิลลี่ลิม
ลิลลี่ลิม
รักพ่อค่ะ
ใช่ใช่ คนจีนไงขนาดแจ็คยังหมาได้เลยทำไมลิลลี่จะลิมไม่ได้
นี่ค่ะ
ไอเกลเดี๋ยวเราพนมมือนี่คือท่าไหนวะ
อันนี้เหรอสวัสดีอะดู
เลขอะไรอ่ะ
ไม่รู้หนูพิมพ์มา
สวัสดีเขียนไงวะ
slash D ใช่ไหมแล้วก็วรรค S A W A T D W D
กูเห็นมีแต่ดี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 อะไรวะ
D อ่ะ
อ๋อ
เยอะเหลือเกิน
มาเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาช่วยกัน เรามาช่วยกันขอให้เป็นกำลังใจให้ ให้กับ
ให้กับ
คุณแตงโมด้วยนะครับ
ใช่
ขอให้ปลอดภัยนะครับ
ขอให้ปลอดภัยนะ
โอเค
แตงโมโอแตงโมแตงโม
นู่นนู่นไงนู่นไงนี่ไงโถยโถยโถยคน
นี่นี่คนนี้โถยโถนี่โถไล่ออกนะไล่ออกนะเดินหนีอ่ะไล่ออกนะนะไล่ออกเลยนะ
สวัสดีนะ
อันนี้คือไอ้โถโชว์ skill
ไอ้โถโชว์ skill
ใช่
แปลว่า
มือปืนวาโลแรนต์ของสภา
ใช่ไหมใช้ skill เก่ง
ใช่ใช่อะไรนี่น่าคืออะไรครับ
หนึ่งหนึ่งห้าห้า
รู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าต้องทำอะไร
รู้ตัวยังรู้ตัวยัง
มันมีตังค์พอดี
ลุงทำไมมีแต่คนบ่นไม่มีตังค์ลุงไม่เคยให้เงินเดือนเขาเลยเหรอ
ไม่ได้ให้แล้วสภาที่นี่ได้เป็นแบบได้ตามผลงาน
แปลว่าเขาไม่ทำผลงาน
หนึ่งหนึ่งห้าห้ามันถูก
หนึ่ง หนึ่งห้าห้าขอบคุณนะ
ขายข้าวแกงอยู่นู่นน่ะเอายัง
ไหน
บูยาข้าวแกงบูยาข้าวแกง
บูไม่อยู่ดี
โอ้โหเซ็งเลย แกงเหมือหรือเปล่าวะ
แกง
หากเธอคิดว่านี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้นั้นไม่มีความหมาย อยากให้คิดทบทวนดูก่อน อย่าใจร้อนพี่ลองมาแล้วไปฟังว่าเกล จากใจนักเลงเก่า โอ้ไม่คอน
นะ
พี เค ก็รอผล
เป็นโควิดจนก็เคยแล้ว
นะขอโมโจยัง
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
หน้าตู้ข้างใน
เฮ้ยเกลเกลคนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้พี่หมวยตาหาย
ตาหาย
ใช่ใช่พี่หมวยตาหายอยู่นี่พี่หมวยตาหาย
หายไปไหน
นี่ไงพี่หมวยตาหายคือพี่นี่มาโมโจ
หมวยตาหาย
กูโดนแล้ว
ดีนะ
โดนหมดแล้วโดนหมดแล้วกูเลยลากมา
อะไรมึงมึงนะคะ
หนึ่งหนึ่งห้าห้าดับเบิลหนึ่งหนึ่งห้าห้า
หมดตัวแล้วค่ะ
ขอบคุณนะ
ไอ้บูไอ้บูมาแล้วไอ้บูมา
ได้แล้วดูได้แล้วดู
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้จีหายอ่ะจีหายตัวไปเลย
บูเข้าแกงมาแล้วนะบูเข้าแกง
ไหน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 
พี่บูค่ะข้าวแกง พี่บู
ไล่ออก
นะไล่ออก
พี่บูหนูนอนแล้วช้อไม่ดูด้วยแล้วจะดูนะ
ไล่ออกนะ
โช งอน หนูไม่ตรวจไลฟ์ story ให้แล้วนะ
อุ้ย
story อะไรอ้าวไหนไหนมึงแฉมึงแฉมาเลยเกล story อะไร
อ้าว story เวลาพี่บูดูไงดู
ไอจีเหรอ
ลงทุกวันเลยลงทุกวันเลยลง
แล้วมึงมีไอจีลุงยัง
ยังดูมีด้วยเหรอ
อ้าวไอเด็กเฮีย
ลุงมีด้วยเหรอด้วยลุง
กูไม่มีหลานชื่อมิเกล
อ้าวหนูไม่เห็นอ่ะยุง ฮ่าฮ่า
ไม่รู้ว่าลุงมีไอจีเรียบร้อย
ไม่ใช่เฟซไอซีไม่ใช่ไอจี
แต่มึงไม่มีไอจีลุง
แบบแบบหนูไม่ค่อยเล่นไอจีนายดุง
แล้วมึงเล่นอะไร
แทบจะไม่เล่นเลยอ่ะสมัยตั้งไว้แบบนั้นอ่ะ
มิเดล
ทำไมตั้ง
ยุงบับบับมูวะเดี๋ยวหมูโคดับ
โอเค
นะ
อ้าว มึงคุยกับใครเนี่ย
หนูคุยกับลูวิส
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เอาพี่บูย่าเข้าแกงให้น้องหรือยังอ่ะ
เออพี่บูหนึ่งหนึ่งห้าห้า
หนูจะเอาอะไรเกล
แล้วนะตัง
เหรอ
ใช่เขาให้กันคนละสามหมื่นสองหมื่น พี่บูให้เท่าไหร่โอ้พี่บูให้น้อยสุดเลยห้าพันหนู
ก็มีเท่านี้
บูหนู
ก็มีเท่านี้อะเกล
คนพี่เขาให้หนูต้องสามสี่หมื่นอ่ะ
อ่าฮะ
พี่บูให้น้อยกว่าไปโดดมาเลยนะ
หมดกันที่ทำมาไอ้บูบอก
หมดกัน
ดูมือห้าห้า
ไปนอนแล้วนะ
บึงบึงบ้าบ้า เออ
ไอ้บูมไปโกนหนวดเถอะไปเหี้ย
ทำไมหน่วยกำลังจุ่มจิ๋ม
กูจะพยายามพยายามจะเรียนเสียงชาลีให้ได้
ขอบคุณนะ
เราจะเป็นคู่รักคู่หนึ่ง เกลเองเจอเพื่อนเองบ้างไหมที่ชื่อข้าวสวยอ่ะ
ไม่เจอเลย
ตายแล้วชัวร์เลยแน่โดนตี ตายแล้วชัวร์เลยเนาะ
ป้าไม่บอก
ไม่เอาตังค์มาเลย
ต่างจังหวัดหนูก็ได้
อ๋อกลับต่างจังหวัดเหรอ
ใช่ดำดำประเทศหรือไม่ก็ไปดูตรงอื่นดูก็ได้
อ๋อ
ที่ดูก็
เฮ้ยแต่ว่าเออ ลุงลุงเลื่อนเลื่อนผ่านเฟซใช่ไหมลุงเจอไอ้นี่เว้ย เห็นป้าเองอ่ะเห็นป้าเองอ่ะมีคนเอาป้าเองไปทำเป็นรูปไปนี่ด้วยอ่ะ ป้าเองที่ชื่อเมจิอ่ะใช่ป่ะ
อ๋อใช่
ที่เป็นบอกว่าขอไว้อะไรแด่เมจิ
เออไม่ใช่ไม่ใช่เขาไอ้นี่เฉยๆแบบระลึก ถึงแบบประมาณแบบ
ก็เลยรักด้วยรักและอาลัยไงเมจิทไวไลท์
ไม่ได้
ใช่ป่ะ
อะไรมันป้าหนูยังไม่ตาย
เอาแล้วเขาขึ้นอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เขาเหมือนเป็นบุคคลที่แบบว่าในตำนานอะไรอย่างนี้ลุง
เป็นตำนานก็แม่งอยู่มานานไง จริงไหมล่ะ
ก็จริงแล้ว
ให้มันแบบเกทับไปห้า
มันลุงอาจจะลุงนานกว่า
ใช่ลุงนานกว่า ลุงนานกว่าอยู่แล้วแหละ
ยะยะ
เองอย่ามาพูดถึงควายอย่างนี้นะ เองเคยเห็นไหมล่ะ มีที่ไหนประเทศไหนบ้างอะฮะ ที่เอาบูลด็อกกับนินจาเต่ามานั่งอยู่ในห้องกลมๆ
หาเรื่องนะลุงอ่ะ
เอาเราเราบอกว่าห้องกลมๆเราไม่ได้บอกว่านั่งในไหนนี่ เอ้ยจะทำอะไรต่อไปนี้เกล
หนูไม่เกี่ยวนะหนูไม่ยุ่งหนูไม่ยุ่ง หนูไม่รู้เรื่องนะ
อ่า สวัสดีครับ ผม ผมอยู่กับหลานผมนะครับ ทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือผมกับหลานผมเป็นคนรับผิดชอบนะครับ นี่ผมตรวจบัตรประชาชนให้ด้วยอ่ะ
ดู
มิเกลมั่ว
หนูไม่รู้เรื่องนะ หนูไม่เกี่ยวนะ ทุกอย่าง
เฮ้ยแป้นแป้นอยู่ไหนแป้น
เดียว
โหยเอ็งเอ็งเอ็งเลิกทำได้แล้วพี่แบบไม่อยากให้เอ็งลำบากว่ะน้อง
ฮะ
โหเอ็งอยู่กับใครอ่ะ
อะไรนะ
เก่งน้อย
แล้วไอ้หายไปเอาไอ้หายไปเข้าวออ่ะ
จะออกอีกแล้วเหรอ
เอาแล้วมันไปตั้งแต่อ๋อมันออกที่นู่นเหรอ
จะออกอีกแล้วเหรอ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเขาไปกันก็ไปกัน ไปกับแม่ตอกแตกเนี่ยไปป่ะ
อ๋อ
พี่โนก็เป็นอยู่ ไง
อ่ะแล้วทำไมมันไม่เข้าวออ่ะ
แต่จะครบอาทิตย์นึงนะ
คะ
น่าจะไหวปะถ้างั้น
เขาก็ไม่ได้รีบไปกันป่ะ